ลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ ซาร่า แอนตาซินเยล แอนตาซินชนิดเม็ด ไดฟิลีน เบนด้า500 ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้ muaythai ด้วยดีมาโดยตลอดพร้อมทั้งขอบคุณบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดครับจิวเจิ้นปูเซิงเจียวหนังจิวเจิ้นอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับเริ่มมาในยกที่3นี่ดูว่ายกนี้สงครามเข่าน่าจะเกิดขึ้นแล้วนะครับนี่ครับโอ้โหเพชรบุญอุ้มเบียดเข้าไปออกแข้งขวาต่อยหมัดดูว่าจะโต้คืนตลอดเหมือนกันน้ำตาเดือดก็ไม่ยอมดูว่าตอนนี้ชิงจังหวะออกแข้งกันนะครับวงนอกแต่วงในนี่ถือว่าใกล้เคียงกันมากเอามาแล้วครับวงในสงครามเข่าดูจังหวะการไล่แขนน้ำตาเดือดนี่ก็เด้งตีดีแล้วครับโอ้โหเพชรบุญอุ้มก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ
นะเน้นหนักกันในแล้วนะครับคู่นี้แม่น่าตื่นเต้นเร้าใจอีกคู่หนึ่งน้ำตาเดือดแดงนะครับ น้ำเงินนี่เพชรบุญอุ้มปากแดงปากซีดๆไปหน่อยนะครับเดี๋ยวพักยกค่อยเติมไม่เป็นไรครับ ยกนี้ยก3นะครับผ่านไป1นาที ยังไม่ได้ประลองโอ้โหซ้ายครับซ้ายคืนไปยังไม่ได้ประลองในกันเต็มรูปแบบนะครับ
โอ้โหนี่ครับหมัดมาหมัดคืน วงในนี่ครับมาจับได้ดีน้ำตาเดือดเพชรบุญอุ้ม ไปน้ำตาเดือด เพชรบุญอุ้มน้ำเงินเสียบเข้าไปโอ้ยคนละเข่าอ้าว มาไล่แขนสู้กันน้ำตาเดือดไป โอ้ยกรรมการแยกก่อนครับ
เอาละครับเบียดกันแบบนี้นะครับวงในนี่ดูว่าใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยอยู่ที่การยืนระยะของทั้งคู่นะครับน้ำตาเดือดเปิดเกมเบียดเข้าไปดูจังหวะการไล่แขนล็อกแขนแล้วก็จะเด้งตีนะครับโอ้ไม่ยอมง่ายๆนะครับเพชรบุญอุ้มเองก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็จะเด้งตีสู้ด้วยมาดูกันที่วงนอกขยับเข้าไป นี่นะครับมีหมัดขวาไปก่อนเอาจังหวะการจับ ไอ้โอ้ชวนทะเลาะตลอดแล้วครับน้ำตาเดือด
นี่เป็นเหตุผลครับที่ทำไมภาคที่2ถึงเกิดขึ้นในวันนี้ครับเพราะว่าไฟแรกก็เอียดอาร์ตสนุกเร้าใจน้ำตาเดือดซ้ายมาต่อยท้องแทงเข่าคืนไป ปักหลักกันใกล้ๆวัดกันที่การโอ้ยหมัดไป วงในดูจับได้ใครจับได้เปรียบใครตีได้ตีมาตีไป ไม่มีของฟรีขึ้นคอได้ไหม ล็อกจับมัดแม่มันใกล้เชือกมันใกล้เชือกออกมากลางเวทีครับ
ต่อยกันแบบนี้ครับดีไม่ดีภาคที่3อาจจะเร็วๆนี้แต่ต้องดูภาคนี้ก่อนภาคนี้ก่อนมาหลุดโดนแต่ว่ายังบังทันครับ ขยับเดินเข้าไปน้ำตาเดือดเพชรบุญอุ้มนี่ครับมายิงขวาลำตัว กล้าออกจริงๆครับเพชรบุญอุ้มนี่ครับมาหมัดมาอีกแล้วเข็นทิ้งล้มลงไปโอ้โหนี่ครับ คาไลวอชขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญครับยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอขอบพระคุณครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่4นะครับดูว่ายกนี้สงครามเข่าล้วนๆแน่นะครับเดินชนอย่างเดียวโอ้ไม่ยอมเบียดเข้าไปปล้ำในน้ำตาเดือดดูว่าเพชรบุญอุ้มนี่ทีมงานบอกให้เดินอย่าถอยแต่ว่ามาโดนชิงเดินก่อนนี่แหละครับน้ำตาเดือดเบียดเข้าไปเอา วงในพยายามจับปล้ำใน ดูว่าเพชรบุญอุ้มนั้นมีแข้งขวานี่แหละครับคอยสกัดเอาไว้ วงในก็เด้งตีสู้โอ้เกมการชกถือว่ายังคู่ขี้สูสีเหลือเกินนะครับมาถึงตอนนี้ครับมวยคู่นี้
นี่ครับภาค2นะครับภาค2ภาคแรกนี่เป็นไฟแดง สถานการณ์พลิกไปพลิกมาแล้วก็เป็นสุดท้ายไฟแดงน้ำตาเดือดเฉือนชนะนี่ครับไฟ2มาสถานการณ์ก็ยังเหมือนเดิมเลยครับคู่ขี้สูสีนี่ครับน้ำตาเดือดเปิดเกมโอ้ยมายัง ครับมาตอนนี้สืบเท้าเข้าไปน้ำตาเดือดวงในเปิดเกมชวนทะเลาะเพชรบุญอุ้มจับไว้เสียบเข้าไป วงในโอ้โหตอนนี้แหมดูไม่ทันครับใครตีใคร
เรียกว่าวงในนี่ยังคู่ขี้นะครับแต่ว่าน้ำตาเดือดเนี่ยวงในมีลูกขวางแล้วก็แทงได้สวยๆนะครับดูว่าใครชิงเดินนี่จะได้เปรียบเลยนะครับมวยคู่นี้เอายังคงเดินเหมือนเดิมน้ำตาเดือดเพชรบุญอุ้มก็คอยตั้งรับนะครับแล้วก็ มีแข้งขวามีหมัดขวาวงในก็คอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกันไม่ยอมอ๋อเกมนี้เดือดขึ้นตามลำดับแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ผ่านครึ่งทางของยกที่4มาแล้วไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ
โอ้โหนี่ครับมาวงใน มาตีน้ำตาเดือดตีเพชรบุญอุ้มตีโอ้โหนี่ครับ มาเรียกว่าผัดกันตีเลยครับมาถึงตรงนี้ รางวัลเพิ่มเติมมาจากคุณจินเจเจครับย้ำอีกครั้งครับเตะก้านคอ 10,000 บาทศอกกับเข่าลอย 20,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทครับโดยเจเจปอไก่ชนอาทิตย์นี้เจอกันครับ 16 ตุลาคมครับบ้านทาลี่กุมภาวาปีอุดรธานีท่านใดมีไก่ชนดีๆไปเจอกันได้ครับที่เจเจปอไก่ชนโดยคุณจิ้นเจเจครับอ้าวตามกันต่อเลยครับยก 4
เอาละครับเกมก็ยังเข้มข้นนะครับเบียดเข้าไปน้ำตาเดือดไอ้เพชรบุญอุ้มก็เอาแล้วครับจะใช้เหลี่ยมนะครับแต่ว่าไม่ล้มเบียดโอ้โหทีต่อทีตอนนี้เริ่มจะเห็นนะครับความใหญ่ของน้ำตาเดือดนี่เริ่มจะตีได้เจ็บๆเนื้อมากกว่าแล้วครับ ทีมงานนะบอกให้ เพชรบุญอุ้มนั้นเดินนะครับแต่มาโดนชิงเดินนี่ไปชกในเกมตั้งรับนี่โอ้โหเอา ขยับเข้าไปคอยดักออกแข้งแทงเข่า น้ำตาเดือดก็ยังคงเดินเหมือนเดิมเบียดเข้าไปเอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาพร้อมด้วย Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
มาตามกันต่อยกสุดท้ายนะครับในช่วงพักยกนี่โอ้โหจ่าอุ้มบอกให้ฮึดหน่อยเดินต่อยหมัดให้เบียดตลอดโอ้โหดูนะครับน้ำตาเดือดนี่ก็ไม่ยอมนะครับพอมาชิงเดินเดินแล้วก็ยาวกว่าวงในนี่มีลูกขวางแล้วก็แทงได้เจ็บๆแทงแรงๆครับ
ยกนี้เหมือนจะเน้นหมัดมากขึ้นนะครับเพชรบุญอุ้มแข้งไปโอ้โหตียัดคืนมาเลยครับ วันนี้น้ำตาเดือดนี่มีทุกอย่างมีทุกเม็ดเหมือนกันอาวุธหนักมาไหมมารวบไว้ก่อนรวบไว้ก่อนรวบไว้มาบิดไปบิดมาครับตีไม่ได้กรรมการแยกก่อนเลยครับ
โอ้โห นี่ครับเอาเวลาอีกประมาณ2นาทีกว่าๆมาอัดฉีดสายตรงมาจากปากคุ้งก็มานะครับ วันนี้มีเสี่ยอ้วนฝังเชียงใหม่หลานชายปากคุ้งมาถอดมงคลให้ด้วยตัวเองแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์มาขับขันครับฝ่ายน้ำเงินเพชรบุญอุ้ม ดูครับน้ำตาเดือดโอ้ไม่เปิดโอกาสเลยครับพี่อาลี
เรียกว่าถึงตัวตลอดนะครับมาดูว่าเพชรบุญอุ้มก็ ฮึดเต็มที่แล้วนะครับเดินต่อยหมัดดูแต่ว่าความแข็งแรงไฟนี้นี่ดูว่าจะสู้ไม่ได้นะครับเบียดกันไปทีต่อที ดูการจับการล็อกนะครับโอ้โหเรียกว่าล็อกอยู่เลย น้ำตาเดือดมาแข็งแรงจริงๆนะครับแล้วก็ได้ใหญ่ด้วย
ลากไปลากมาเลยนะครับตอนนี้น้ำตาเดือด ถีบไว้ครับหมัดมา ดูว่าจะช้าลงไปนิดนึงครับมาต่อยหมัดขวาไม่โดนครับเหลืออีก1นาที20วินะครับ เดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปเป็นเพชรวันชัยวอสังประภัยครับเจอกับปานเพชรอปิติศักดิ์นะครับ132ปอนด์ครับคู่ต่อไป มาดูครับโอ้โหล็อกจับคีบไว้ มาเริ่มจะ เห็นชัดแล้วนะครับว่าจังหวะจับของน้ำตาเดือดนี่มาดูแข็งแรงดูมั่นคงดูครับ จับไปจับมาจับไปจับมา โอ้โหนับถอยหลังแล้วนะครับเหลืออีก50วิครับ
นี่ครับ อ้าวอยู่ที่เพชรบุญอุ้มครับ ว่าถ้าทำได้นี่อาชีพต้องเยอะพอสมควรครับแต่ว่าน้ำตาเดือด ว่า เลยรัดเลาะไว้แน่นเลยครับอีเวลาอีกประมาณครึ่งนาที มามันงวดลงไปเรื่อยๆเลยครับตอนนี้
ก็ไม่ประมาทนะครับเข่าในนี่ล็อกเอาไว้เลยนะครับโอ้โหน้ำตาเดือดวันนี้มาแข็งแรงนะครับแล้วก็รูปร่างได้เปรียบ เพชรบุญอุ้มพยายามจะเดินต่อยหมัดทีมงานนี่สั่งให้ต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วมาถึงตอนนี้พอเข้าไปนี่ก็โดนล็อกเอาไว้ นะครับแล้วล็อกอยู่เลยนะครับโอ้โหความแข็งแรงดูครับพยายามจะสลัดจะบิดก็ ออกไม่ได้นะครับดิ้นไม่หลุดแล้วครับถึงตอนนี้น้ำตาเดือดจะย้ำแค้นได้อีกครั้งหรือเปล่านะครับโค้งสุดท้ายแล้วครับ ครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
รออีกอึดใจเดียวนะครับเราจะได้รู้แล้วนะครับว่า เป็นหนังม้วนเดิมหรือว่าหนังม้วนใหม่ครับแต่ดูสีหน้าแววตานักมวยทั้งคู่ก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ นักมวยก็รู้แหละครับ ประลองกำลังไปแล้วนี่เป็นยังไง เก่งกับใครก็เก่งได้ครับเพชรบุญอุ้มแต่ไม่เก่งกับน้ำตาเดือดครับน้ำตาเดือดเกียรติชัยครับย้ำแค้นเอาชนะคะแนนเพชรบุญอุ้มศิษย์จ่าอุ้มไปครับ